ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือรังต่อนะคะ รังต่อหัวเชื้อรังต่อใหญ่นะคะ อ่า ซึ่งป้าแมงได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้มีผู้ชำนาญนะคะในการเอารังต่อนะคะ เอารังต่อโดยที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ ซึ่งเขาชำนาญนะคะ แล้วก็ได้มาเอารังต่อแล้วนะคะ ป้าแมงก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ แล้วเราไปลุ้นกันนะคะว่ารังต่อเนี้ยจะได้ จะเป็นอย่างไรนะคะ ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ บ้านบินมาหาหนูเหรอวะ
ลูกขี้ แม่มัน